ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย รายการธรรมะสุปฏิปันโน จะได้นำธรรมะ มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะจะได้นำให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติกรรมฐาน นั่นมันเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง อันจะเป็นไปเพื่อ ความสงบ เพื่อความบริสุทธิ์ของจิตใจ จึงขอให้ท่านทั้งหลายได้หามุมสงบ นั่งเจริญภาวนาสืบต่อไป อุกาสะอุกาสะ ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน เพื่อคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณ และมรรคผลนิพพาน จะพึงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดรู้ อยู่ที่ปัจจุบันของรูปนาม 3 หนและ 7 หน 100 หนและ 1,000 หน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด ปรับร่างกาย ปรับจิตใจให้สบาย ตั้งสติระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่เกร็งร่างกาย จิตใจก็ ไม่เพ่งเล็ง ไม่เพ่งจ้อง ให้รับรู้อย่างปล่อยวาง รับรู้อย่างคลี่คลาย ระลึกรู้อย่างสบายสบาย แล้วก็มีความสังเกตอยู่ ระลึกและสังเกต ลักษณะของสภาวธรรมต่างๆ นั่นเป็นความรู้สึก มีความรู้สึกปรากฏอยู่ ที่ร่างกายที่จิตใจ เป็นความตึงบ้าง ความเย็นบ้าง ความแข็งบ้าง ความไม่สบายบ้าง ความสบายบ้าง เราสังเกตสภาพของจิตใจ จิตใจ มีความรู้สึกต่างๆ ใจสบาย ใจไม่สบาย ใจขุ่นมัว ใจผ่องใส ใจสงบ ใจไม่สงบ ใจมีความนึกคิด หรือใจทรงตัวอยู่ ตั้งมั่นอยู่ จิตใจวิตกวิจารวิจัย สงสัย มีความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้น แล้วก็ระลึกรู้ทั้งหมด รวมทั้งระลึก รู้การรู้ สภาพรู้ ผู้รู้ ปล่อยปล่อยวางวาง ไม่บังคับ ไม่ฝืน ไม่ขืนสภาวะ จิตจะเคลื่อนย้ายไปรู้ตรงไหน ก็ปล่อยแล้วแต่ รู้สึกขึ้นตรงไหนก็รู้ตรงนั้น ใจคิดใจนึกใจรู้สึก ใจเป็นธาตุรู้สภาพรู้ ให้มีการปล่อยวางอยู่เสมอ คือไม่ว่าอะไรกับสิ่งที่ปรากฏ สิ่งที่ปรากฏจะ ไม่ดี ก็ไม่ว่าอะไร มันจะเป็นทุกข์ ก็รู้แต่ก็สักแต่ว่ารู้ ทุกข์ก็ทุกข์ ผู้รู้ไม่ทุกข์ด้วย เห็นความทุกข์ วางเฉยต่อความทุกข์ ให้มีความปล่อยวาง วางเฉย ปลดปลงลงวาง ใจก็ว่าง เบาสบายขึ้น ใจเบาใจสบายใจผ่องใสก็รู้ทัน ไม่กดไม่ข่ม ไม่เพ่ง เราจะสังเกตว่าถ้ามีการเพ่ง ก็ไปเบ่ง ถ้าไม่เคร่งตึง รู้ตัวก็ ผ่อนตาม ในความเคร่งตึง จะสังเกตว่ามันก็มีความเคลื่อนตัว รู้ ผ่อนตาม เนี่ยฝึกหัดจิตใจให้ปล่อยให้ปล่อย ให้รู้อย่างปล่อยวางรู้อย่างปล่อยวาง เรียกว่าเปลื้องจิต การได้เปลื้องจิตออก สละ เปลื้อง ความอยากความยึด ความจะเอาอะไรแต่อะไรให้เปลื้อง ใจให้ปล่อยให้วาง ปลดเปลื้องใจให้ หลุดจากความอยากความยึด สังขารเป็นทุกข์ ให้รู้ความทุกข์ ปล่อยวางต่อความทุกข์ ไม่ทุกข์ด้วย เกิดการรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้ตัวทั่วถึง ทั่วกายทั่วใจ พิจารณาเห็น ความเปลี่ยนแปลง ความหมดไปสิ้นไป เสียงกระทบหูได้ยินก็ดับไป ใจที่รับรู้ก็ดับไป เป็นความหมดไปสิ้นไป เกิดขึ้นก็คือปรากฏ ดับไปก็คือมันหมดไป ปรากฏแล้วก็หมดลงปรากฏแล้วก็หมดไป รู้ละสละวาง ว่างสบาย ไม่ขัดไม่ขืน ไม่ฝืนสภาวะ มีรู้มีละ ผสมกลมกลืนกันไป พิจารณาเห็นธรรม รู้ธรรมทั้งภายนอกภายใน กระทบที่กายที่ใจ เห็นความหมดไป ด้วยใจปล่อยวาง สิ่งใดจะเกิดก็เกิด สิ่งใดจะดับก็ดับ หยุดรู้ยอมรับ บังคับไม่ได้ เกิดขึ้นหมดไปเกิดขึ้นหมดไป เป็นปัจจัยแก่กัน พิจารณาสั้นๆ เป็นปัจจุบันชั่วขณะ แวบหนึ่งหมดไปแวบหนึ่งหมดไป ที่สุดหยุดจิตใจไว้นิ่งๆไม่วิ่งไปตามอารมณ์ หยุดจิตหยุดใจไว้นิ่งๆรู้ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง หยุดโดยไม่บังคับ หยุดใจด้วยการรู้ทันและปล่อยวาง ใจที่ปล่อยใจที่วาง ไม่จงใจติดตามอารมณ์ จิตก็จะหยุดอยู่ และจิตก็มารู้ที่จิต จิตรู้จิต จิตก็จะตื่นตัว ตื่นตัวตื่นใจ สว่างไสว ในดวงจิต ใจสว่างกระจ่าง เห็นสภาวธรรมชัด ต่อไปนี้ก็ เชิญญาติโยมได้ตั้งจิต อุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาตั้งสัจจะอธิษฐาน อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพ แห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญแล้ว ในวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเถิด เพราะความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเถิด